คุณพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ร่วมกับตัวแทนจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับร่วมกันแถลงข่าวมาตรการในการขับเคลื่อนตลาดทุนโดยเตรียมที่จะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับให้พิจารณาอนุมัติปรับเงื่อนไขนะครับของกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนหรือว่าไทย ESG นะครับเพื่อดึงดูดนักลงทุนให้มากยิ่งขึ้นครับโดยจะมีการปรับวงเงินลดหย่อนภาษีนะครับจากเดิม 100,000 บาทปรับเพิ่มเป็น 300,000 บาทครับและปรับลดระยะเวลาถือครองนะครับจาก 8 ปีเหลือเพียง 5 ปีครับและเงื่อนไขที่ดึงดูดขนาดนี้ครับก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยกว่า 30,000 ล้านบาทครับโดยกองทุนไทย ESG เนี่ยนะครับเป็นกองทุนที่เขาเน้นลงทุนในหุ้นหรือว่าตราสารหนี้ในบริษัทที่เขาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญกับเรื่องสังคมและที่สำคัญครับมีการกำกับกิจการที่ดีหรือว่า Good Governance ครับนอกจากนี้ครับภาครัฐก็กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาเพื่อจัดตั้งกองทุนวายุภักษ์ใหม่นะครับเพื่อส่งเสริมการออมและการลงทุนร่วมกับภาครัฐครับซึ่งเดิมเนี่ยนะครับกองทุนวายุภักษ์เนี่ยเขาจะมีการกำหนดนะครับให้กับผู้ลงทุนทั่วไปที่มาลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยนะครับตามจริงแต่มีการกำหนดขั้นต่ำและขั้นสูงต่อปีเอาไว้และที่สำคัญครับรองนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่าภาครัฐก็จะเร่งออกมาตรการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับก็จะส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในระยะยาวในตลาดหลักทรัพย์ของไทยให้มากยิ่งขึ้นครับ